เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับ หลังจากคราวก่อนนี้ที่เราทำการทำลาย Challenge นี้ไปแบบ ค่อนข้างที่จะ Easy ในตอนจบนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง Advanced Challenge แล้วนะครับผม ชื่อด่านว่า สอง Solutions I Believe นะครับ ก็หมายความว่าเขาคิดว่าด่านนี้มีวิธีชนะอยู่ สอง วิธี จำกัด tier มานะครับ โอ้โห ฝนตกนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะหนัก โอเคไหนดูกฎหน่อยซิ ให้เล่นได้แค่ตัวเดียวห้ามขายด้วย พลังชีวิตโมแอป ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมา ห้า เท่า การ regrow หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเป็น regrow ด้วย โอ้ เรื่องมองเห็นพรางตัวไม่จำเป็นครับ แล้วไอ้นั่นคือ speed นี่นะ พูดผิด อันนั้นคืออันบนคือ speed ของโมแอปก่อน แล้วก็พลังชีวิตของเซรามิก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กับโมแอป สองพันเปอร์เซ็นต์ ในด่าน เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกแยะ กับเงิน เจ็ดหมื่นสามพัน โอ้ยเงินค่อนข้างเยอะ ด่าน เจ็ดสิบหก ทุกคนเราจำกันได้ดี แต่ความเร็วที่มันเพิ่มขึ้น ไหนขอดูก่อน มันคือเจ้าตัวเซรามิก แบบ regen ที่จะมาวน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 โอเค ตัวแรกก่อนเลยนะ เฮ้ยร้ายกาจมันไม่ให้เล่น tier ห้า ให้เล่น tier ห้านะละลายปี๊ดเลยเฮ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งลองดูไหม แต่มันไม่ให้เล่น tier ห้านะ หรือว่าลองตัวอื่นก่อน การ regrow มันค่อนข้างสูง Super Monkey โอ้ โอ้ เจ้านี่ได้ล้านเปอร์เซ็นต์ บ้านอะบ้านอะบักกันอะ ข้างๆ โอเค เพราะอะไรรู้ไหม เฮ้ย แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันให้กด skill ถึงทันหรือเปล่า เฮ้ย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 ประเด็นของผมอะคือต้องกด skill นะครับ อย่ามัน regen มันหนี ไม่ใช่ก็ไม่ใช่คำตอบ restart <laughs> ผิดไปละหนึ่ง น้ำยาไม่น่าใช่ อะไรที่แบบมันทำ damage แบบ รุนแรงเปรี้ยงปร้าง อืม ไฟเผา ไฟเผาน่าสน <laughs> tier ห้าได้อย่างนั้นเหรอ หัวเราะอะไรครับ เอาเป็นบนแล้วกันนะ รอกด Phoenix Lord ได้เมื่อไหร่นะ พวกนายจะต้องละลายมาลายสิ้นแน่ๆ ผมรู้ว่าอุ๊ยอุ๊ยนี่ไงคำตอบ โอเค แต่อย่าเพิ่งใจเย็น เกมนี้เขาบอกว่ามันมีวิธีแก้ด่านนี้อยู่สองวิธีครับ เราเจอวิธีที่หนึ่งละ เร็วมากเลยนะ เร็วมากจริงๆ วิธีที่หนึ่งคือการใช้เจ้า Phoenix Lord ครับ เผาละลายให้หมดครับ ตัวนี้นี่มันทำลายกลุ่มได้ค่อนข้างดีเพราะมันเผาที่พื้นไง ตัวที่สองล่ะจะเป็นใคร เจ้านี่ไหมลองปะ มันน่าจะให้เงินไม่พอฮะ มันให้เจ็ดหมื่นสามเอง มันจะขาดอยู่อีก เฮ้ย ลองดู <gasps> มันขาดอยู่จริงด้วย ให้ถ้าถ้าเป็นแค่ tier นี้นะ ผมไม่ค่อยเชื่อว่าพอ งั้นก็ restart ไปเลย ลองน้ำแข็งอะผมค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวน้ำแข็งตัวนี้หน่อย มันเป็นน้ำแข็งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ สายเนี้ย แล้วก็เอาให้โจมตีได้เร็ว เฮ้ย โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยว หยุดมัน หยุดก่อน ระเบิดด้วยสิ เดี๋ยว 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 มันทำไรได้ อ๋อ ไม่มี refreeze เท่านั้นเอง โอเค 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 วิชานี้อาจจะเป็นวิชาที่ใช้เวลาหน่อยนะครับ เฮ้ย มันทำลายไม่ทัน พอไม่มีความเร็วแล้ว มันก็หนีได้ restart จะนี่ไม่ใช่คำตอบ เออ Tack Shooter Blade Maelstrom โห แต่ทำไมมันทุก โอ้ย นี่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  tac zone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  เข้มมากตัวเนี้ย อ่า เอาเป็นยิงเร็วครับ มา come on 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 ไม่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 มันแย่กว่าเดิม มันแย่กว่าเดิม ไฟเผา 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 คือเราเจอคำตอบแล้วอะผมแบบ ผมผมผมชิลแล้วอะเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมการใช้เงินมันใช้น้อย ไม่เป็นไร บุมบัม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 ไม่ต้องมาบุมบัมเลยมันไม่มีประโยชน์เลยครับ druid เขาฉลาดมากครับที่เขาล็อกใส่กลางเอาไว้ ถ้าเป็นไม่น่าช่วยเท่าไหร่เจ้านี่ ตัวอื่นไม่ไอ้นี่ไม่น่าใช่คำตอบ Super Monkey จริงๆมันก็มีความแบบ มีความหวังมีความลุ้นว่าจะได้นะ เขาบอกมีสอง solution จริงหรือเปล่าพี่น้องหืมหืมโอ้โห ขาดเงินแม่เพราะมันขาดเงินนี่นะสิ ไม่เป็นไรลองดู โอ้จีจีครับ จีจีครับ มันหนีได้แน่นอน เกราะไม่คิดจะแตกเลยด้วยซ้ำเอ้ใครที่ทำ damage ที่พื้น โอ้ย mortar ไงล่ะ หลายกาดมากให้ tier ต่ำมาครับ มันไม่มีทางเป็นคำตอบแน่นอนถ้าให้ tier มาแค่นั้น จริงเจ้านี่ก็น่าสนนะ เออ ลองดูไหม เราไม่ค่อยได้หยิบเจ้านี่มาใช้ในการผ่านด่านเท่าไหร่เลยนะครับ นี่ให้มันไปบินอยู่ตรงกลางกัน เข้ามาเลย อุ้ยไม่ได้ครับ การ regen ของมันสูงเกินไปหน่อย เจ้านี่ผมว่าไม่ใช่คำตอบ ถึงแม้ว่ามันจะวางตรงนี้ใกล้เคียงที่สุด แต่ว่ามันถือว่าน้อยมากเลยไม่เอา sniper ไม่น่าใช่ Glue Gunner คือถ้าให้ tier ห้าสายบนมา ผมว่าใช่แน่นอน อีกคำตอบหนึ่งคืออะไร Bomb Shooter ถ้าเป็น Bomb Shooter สาย Balloon Crush มันก็หยุดนิ่งเหมือนกันนะ ลองดู Balloon Crush Faster เอาให้มันยิงเร็วๆเลยครับ นิ่ง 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 แล้วก็ระเบิด นิ่ง แล้วก็ระเบิด yes Engine นี่ก็ใช่คำตอบครับผม มันคือความนิ่งนั่นเองครับ หยุดนิ่งไม่ให้ทำอะไรครับ นี่หยุด หยุด หยุด เห็นไหม ขอแค่ยิงโดนแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ชีวิต โอ้ยมาอีกตัว ก็หยุดไปคู่กันเลย ว่าไง ใหม่ตัวไหมทางขวา ฮัลโหล โอ้โห โดนไปแล้ว โอ้ยจะมาโดนอยู่ดี แต่ เอช พี สองพันเปอร์เซ็นต์ ครับ อะเอว <laughs> โอเค เอายังไม่เข็ดกันอีกอ่ะ นี่นะไม่เข็ด ฮะ ไม่เข็ดกันใช่ไหม มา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  สีแดงๆทั้งหลาย มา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  มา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  โอ้โห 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 คืออาจจะใช้เวลานานมากนะครับ แต่รับรองว่าความพ่ายแพ้นี่คือต่ำมาก มันจะติด เฮ้ยแย่แล้ว มันเริ่มขยับ มันเริ่มขยับได้ <coughs> เจ้านี่นี่ความสามารถในการยื้อสูงมาก ผมถึงเป็นหนึ่งในตัวที่ผมแบบแนะนำจริงๆเลยมันสูงมาก ถึงแม้ว่าพลังชีวิตมันเยอะ หรืออะไรยังไง Bomb Shooter ต้องเป็นสายบน tier ห้าเท่านั้นนะ ถ้า tier สี่มันอาจจะ stun ได้แค่ balloon ธรรมดา แต่ถ้าเป็น tier ห้าเรือบินก็โดน ซี โอ เอ็ม จี เรือบินสีเขียวก็โดนครับ มันก็จะนิ่งอยู่อย่างเงี้ย โอ้โห แต่กว่ามันจะตายทุกคน นานเกิน เอางี้ เราเจอสองวิธีแล้ว ดีไม่ดีเกมนี้อาจจะมีวิธีที่สามในการที่จะเอาชัยชนะมาก็ได้ ลองไหมล่ะ แฮ่แง่แง่แง่ไม่มีประโยชน์เลยครับ เจ้าเนี่ยก็ได้แต่เป่า เป่าไปเป่ามาไม่ได้ฆ่าสักทีเชื่อไหม ลองดู อย่างที่บอกมันก็จะเป่าไปเป่า โอ๊ยเงินไม่พอด้วย ใช่ ถ้าเงินไม่พอขาดเงินอีกหลายหมื่นนั่นน่ะ มันไม่ใช่คำตอบอยู่แล้ว เฮ้ย เจ้านี่สายบน มันล็อกไว้ เพราะมันรู้ว่าถ้ามันปลดล็อกมานี่ เจอหลายคำตอบเลยครับ กองแบบเนี้ย ลองไหม Quick Shot เจ้านี่มีความสามารถในการทำลายกลุ่มได้ค่อนข้างดีครับ แตกกระสุนแตกแยก มัน regen เร็วไปนิดนึง อืออะอืออะอืออะแย่ แต่ถ้าเป็น Crossbow Master ล่ะ Come on เอ้ย แต่มัน regen เร็วเกินไปครับ มันไม่รู้จะยิงอะไรครับ แล้วมัน regen เร็วมาก คือหนึ่งวินาทีนี่มัน regen ไปหลาย step เฮ้ย เจ้าบูมแรงก็ใช่ เออ power charge อย่าได้ดูถูกความเก่งของ perma charge นะครับ ความเร็วในการโจมตีของเขานั้นไม่เป็นรองใครครับ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือถ้าเขากด skill ได้นะ ถ้าเขากดได้นะ มันกดไม่ได้ครับ ลองไหม ผมจะหาคำตอบอีกหนึ่งวิธีให้ได้ครับ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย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 เจ้านี่ โอ้โห อะไรล่ะ ออกจะดี อ่ะลอง improve rank ดู improve rank คือเพิ่มความสามารถในการทะลุทะลวงครับ แต่ว่าจะตีช้าลง เฮ้ยเฮ้ยแต่ damage มันเอาเรื่องอยู่นะ นี่อาจจะเป็นคำตอบไม่ใช่นายเจ้านี่อาจจะเป็นคำตอบที่สามที่เราเจอกันก็ได้ครับ เออ แล้วก็ปรับให้ตีเป็น first ไม่ตีเป็นอะไรดี ไม่รู้อะตีเป็น first เนี่ยแหละ มันมีโอกาส มันดูมีความหวังมากเลยอะ คือต้องหวังพึ่งให้การโจมตีของมัน มันโดน นี่ไงวิธีที่สาม คุณบอกว่ามีสองวิธี ผมเจอวิธีที่สามครับ โอเค วิธีแรกใช้ bomb เอ่อ วิธีแรกใช้ wizard สายกลาง วิธีที่สองใช้ bomb shooter วิธีที่สามใช้บูมแรงสายล่าง ได้เหมือนกัน ชักสนุกแล้ว วิธีที่สี่อาจจะมีก็ได้ เออ ลอง ผมว่า wizard สายบนเนี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งเลยนะ แล้วก็จุดไฟที่พื้นได้ด้วยอ่ะลองดู การจุดไฟที่พื้นมันน่าจะช่วยทำ damage ได้เป็นอย่างดีครับ ผมน่าจะคิดผิดอย่างมากครับ มันมันเกิดมันออกไปใหม่โดยที่แบบ พลังชีวิตน่ารักมาก เพราะฉะนั้นเราลองเปลี่ยนเป็นซอมบี้ครับ สายซอมบี้กับไฟที่พื้นครับ ไม่มีศพเกิดมาสักตัวครับเพราะไม่มีใครตายเลยสักตัวครับนายไม่ใช่ เราอาจจะเจอคำตอบที่สี่ก็ได้ นายไม่ใช่หรอก Heli Pilot เหรอ ถ้าเป็นอาปาเช่นี่มันจะโหดขนาดไหน ลองไหม อัพไม่ถึงขาดเงินอยู่นิดนึง ถ้าไม่ใช่ tier ห้า ผมว่ายากที่จะชนะด่านนี้ ถ้าเป็นเจ้านี่ล่ะ เดินมานั่น ไม่ต้อง pursuit ล็อกไว้ตรงกลาง เดินไป โอเค ไอ้ยะ มันรวมร่างกัน แน่นแฟ้นจนโอ้โห อันนี้นี่ regen แน่นยิ่งกว่าตัวอื่นนี่ครับ จีจี มอท่าถ้ามันให้ tier สูงกว่านี้เสร็จเรา แต่มันให้ tier ที่แบบว่าไม่มีความหวังเลย อืม เจ้านี้ไม่น่ารอด เพราะว่ามันฆ่าเร็วไม่พอ นอกนั้นไม่น่ามีปัญไม่น่าจะมีคำตอบอะไรเพิ่มเติมแล้วอะครับ เอ๊ะ ไม่หรอก ไม่ได้หรอก เอ๊ะลองดูไม่เสียหาย อ่า เอาเป็นใส่ใส่นี้แล้วกัน ปัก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 ไฟเผาก็จริงครับ แต่ว่าพอมันเข้าไปอยู่บนตรงกลางแล้วนั่นน่ะ โอ้โห อันนี้แย่กว่าเดิมเยอะ ถ้าเป็น sniper สายยิงแรงและยิงให้จบไปเลย เป็นตัวตัวไปแบบเข้มๆ และเน้นๆเลยครับ ไม่ทันครับ ไม่แน่ แน่แหละ ไม่น่าทัน ไปไหนเพื่อน มันยิงนัดเดียวตายก็จริง แต่ว่ามันไม่มีความเร็วพอในการที่จะฆ่า ความเร็วพอที่จะฆ่าอย่างนั้นเหรอ อ่ะ เป็นสายความเร็วละ ก็ไม่ได้ยิงยิงไม่ได้ใหญ่ครับ มันยิงไม่ตาย มันก็เลยหันไปยิงตัวอื่นต่อด้วย แต่ผมยังติดใจกับน้ำแข็งอยู่ ลอง Absolute Zero ดูดีกว่า คู่กับ ลาเจอร์ เดี๋ยวถ้าเป็นสายนี้ ชนะแล้วใช่ไหม ใช่ไหม มันจะพังเมื่อไหร่ อย่าลืมนะทุกคนพอเกราะแตกเราต้องสู้กับรีเจนข้างในอีกนะ มันเริ่มมันเริ่มมันเริ่ม มันเริ่มยุยี่แล้วครับ มันเริ่มยุยี่ขึ้นไปเรื่อยๆ อุ๊ย นั่นไง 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 ไม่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  มันมีน้ำแข็งอีกสายหนึ่งครับ มันมีน้ำแข็งสายนี้ด้วยครับ แต่มันไม่รีฟีด มันไม่รีฟีดครับ แล้วมันก็ไม่ตีด้วยเลย <laughs> แล้วมันก็ไม่ตีด้วย เฮ้ย ขออีกทีนึง ด่านนี้มันขายไม่ได้ ไม่มีประโยชน์ครับ ไม่มีประโยชน์ แล้วพอมันรีเจนกลับขึ้นมา ตอนนั้นแหละจะเป็นตอนที่มันฆ่าเราแน่นอนครับ เจ้านี้ไม่ใช่คำตอบ ถึงแม้ว่าจะยื้อเก่งพอๆกับ Bomb Shooter แต่ไม่มีพลังพอที่จะทำลายครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เลยตกไป เพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้น ถ้าเจ้าตัวน้ำแข็งกด skill แต่มันไม่มีพลังพอในการทำลาย เออ แล้วพอมันเป็น zebra ก็คือจบ ใช่ พอมันเป็น zebra มันมีสีขาวอยู่ด้วย สีขาวจะไม่โดนน้ำแข็งครับ โอเค โอเค นอกเหนือจากนั้น เฮ้ย อ๋อ เงินไม่พอ น่าจะไม่มีคำตอบแล้วล่ะ ผมว่าการที่เราเจอสามคำตอบนั้นน่ะ มันก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ เพราะคนสร้างเกมด่านนี้เขาคิดว่ามีแค่สอง แต่ก็ยังมีความหวังกับสิ่งนี้ไหม อ๋อ skill มันกดไม่ทัน ผมจำได้ skill มันกดไม่ทันเนี่ย มันยังไม่ทันได้กดเลย ทันเออเสียเฮ้ยไม่แน่นะเนี่ย faster ชูยอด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 โอ้โหนี่คือแบบขอแบบนิดนึงอ่ะขอเวลาแค่ติดเดียวอ่ะมันมันก็อาจมีความเกือบตัวนี้มีความเกือบ ไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะหรือว่ามันอยู่ที่ตำแหน่ง ไม่คือตำแหน่งเนี้ยคือมันเป็นตำแหน่งที่ perfect ที่สุดแล้วเป็น มอแท็กอีกทีนึงคราวนี้เป็นมอแท็กไม่เอาโจมตีเร็วเพราะว่าเรามาเน้น skill ชูยศมอแท็กมันให้เวลาคือถ้ามันยังอยู่ตรงกลางกับเราอีกสักนิดนึงนะเสร็จเราแน่นอนพลาสมาโอเคผมไม่ฝืนแล้วทุกคนอะให้ให้เกียรติท่านซูเปอร์มังกี้สักครั้งหนึ่งแล้วกันนะวางไม่ได้จำได้แล้วแต่ซูเปอร์มังกี้อ่ะถ้ากด skill ได้ก็ก็ชนะเหมือนกันสายกลางอ่ะเอาได้แค่นี้เหรอ tier สี่ไม่ได้งั้นคุณก็ตกรอบแล้วล่ะเฮ้ยมันยื้อเป็นแต่แล้วจะทำไมคุณยื้อไปมันก็ regen กลับมาใหม่พ่ายแพ้ครับกด skill ก็ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรแค่นี้พอเกมนี้บอกว่ามีสองคำตอบผมหาคำตอบที่สามได้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับโอเคนะเห็นด้วยกันไหมทุกคนเห็นด้วยคอมเมนต์เอาไว้หน่อยละกันหรือแต่ละคนหาคำตอบที่สี่ได้คอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับว่าคุณใช้ตัวอะไรอ่าแล้วค่อยๆมาว่ากันว่าผมอะพลาดในจุดไหนนั่นเองครับผมโอเคประมาณนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะสวัสดีครับผม